สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของ ดวงความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทักไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เราไปดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่7ถ้วย Eight of Swords นะครับ1เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่4เหรียญแล้วก็เป็นไพ่ The Hermit Judgment Four of Cups The Empress Two of Pentacles นะครับแล้วก็เป็นไพ่2ถ้วยโอเค อิทธิพลใต้สำรับนะครับว้าว10เหรียญเลย คือไพ่ของคุณค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลมีทั้ง10เหรียญมีทั้ง2ถ้วยนะครับแล้วก็มีทั้ง The Empress มา1เหรียญมาโอเคความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูมีพลังงานของความรู้สึกที่อาจจะทำให้ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางความรักความสัมพันธ์ commitment ได้หรือว่าในเรื่องของความรักความสุขกันเต็มๆที่มีต่อกันได้ความคิดนะครับในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆตอบสนองในเรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อกันได้แต่อาจจะต้องให้เวลาแล้วก็ต้องผ่านพ้นในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาไปก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูคือคุณอาจจะมีโอกาสของการหลุดพ้นการปลดปล่อยนะครับอะไรในสิ่งที่เรามีความรู้สึกในใจนะมีไพ่สี่ถ้วยนะมีความรู้สึกที่เราอาจจะดูอึดอัดใจมีความรู้สึกเปรียบเทียบมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ได้ดังใจนะครับ Four of Pentacle นะครับคือ4ถ้วย4เหรียญเนี่ยเป็นภาวะของความรู้สึกที่เราอาจจะยังเป็นปัญหาในเรื่องของอารมณ์นะครับยึดติดในเรื่องอดีตยึดติดในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยพยายามคลี่คลายสถานการณ์โดยการที่ต้องปล่อยวางความรู้สึกแล้วก็ทบทวนตัวเองไพ่ The Hermit คือไพ่ของการทบทวนการคิดนะครับหรือว่าการแบบได้มา เขาเรียกว่าตัดสินใจดูสถานการณ์แล้วก็เรียงไทม์ไลน์ของในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้เรามองเห็นในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์หรือ relation ได้ดีขึ้นนะครับอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามฟันฝ่าอุปสรรคไปสักเล็กน้อยนะครับจากไพ่1ดาบมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกที่มีความสุขได้นะครับตอบรับในสิ่งที่คุณปรารถนาได้คุณอาจจะค่อนข้างดูเซนซิทีฟหน่อยนะครับ Seven of Cups มามันเป็นอะไรที่เป็นเหมือนกับอารมณ์ความรู้สึกที่เราอาจจะดูเหมือนกับปล่อยวางได้ลำบากหรือว่าอาจจะเป็นความคิดที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าดีละเหมือนกับว่าตัดสินใจไม่ถูกเลือกไม่ได้นะครับมันเป็นในเรื่องของความกระอักกระอ่วนอยู่พอสมควรมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะนอยหรือบางคนอาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยพอใจนะครับหรือบางคนอาจจะยึดติดอยู่กับอดีตแบบนี้นะครับที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่สามารถพัฒนาไปต่อได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอาจจะอยากทำให้ทุกอย่างอ่ะมันเป็นไปสู่ความสำเร็จแต่อารมณ์ของเราอ่ะมันไม่ได้ร่วมไปกับ สิ่งที่เราอยากจะไปถึงต่อตรงนั้นในช่วงแรกอะเนาะแต่ว่ามันจะทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถนึกแล้วก็ตัดสินใจนะครับหรือกลับมาทบทวนแล้วอะนะครับจาก The Hermit เนี่ยมันจะทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งที่เราแบบไม่โอเคหรืออะไรที่มันดูแบบมีความค้างคาในใจเนี่ยมันจะค่อยๆปลดล็อก คลี่คลายนะครับแล้วตอนนี้เราอาจจะต้อง balance สมดุลตัวเองไปอีกสักหน่อยหนึ่งจาก2เหรียญจริงอยู่ว่าช่วงนี้มันอาจจะดูยากลำบากนิดนึงเพราะเราอาจจะต้องพยายามตัดใจในบางสิ่งต้องพยายามตัดความรู้สึกในเรื่องของบางอย่างออกไปจากความรู้สึกของเราบ้างถ้าเราเก็บกักพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าดีละเหมือนกับว่าท้อใจทุกข์ใจเปรียบเทียบนะครับหรือว่ายึดติดอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเราพยายามหลุดพ้นปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาเพราะว่าถ้าเกิดเราพยายามคิดหรือตัดสินใจอะไรโดยการใช้สติความคิดต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราตกผลึกได้คิดได้ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับอิทธิพลของดาวศุกร์ตอนนี้โคจรทับลัคนาของชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนี่ยทำให้ตัวคุณสามารถที่จะมีเสน่ห์เมตตา มีในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็มาจากเรือนมรณะมันอาจจะสิ้นสุดในบางสิ่งบางอย่างเราจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเราจะได้แบบไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ move on ได้หรือไปต่อได้นะครับทำให้เราสามารถคิดและทบทวนในสิ่งที่ถูกสิ่งที่ควรแล้วเราก็จะได้ delete บางสิ่งบางอย่างออกจากสารระบบออกไปเราจะได้ไม่ต้องไปยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆหรืออะไรที่ดูไม่ค่อยเป็นการเจริญในเรื่องของความรู้สึกหรือความสัมพันธ์นะครับมันไม่พัฒนาเราก็ตัดออกไปเราจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ตรงนี้ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บ่งบอกว่าช่วงเนี้ยความรักความสัมพันธ์ของคุณใครที่กำลังมีปัญหามีประเด็นกันค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับหรือค่อยๆสมดุล balance ไปก่อนบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ราบเรียบเนาะแต่ถ้าเราอดทนน่ะถ้าเราต่อสู้นะครับเรา fight อ่ะ เราไม่ยอมแพ้คำว่าไม่ยอมแพ้ไม่ได้แปลว่าไม่ยอมเขาไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับแปลว่าเราพยายามจะต่อสู้เราพยายามที่จะทำในสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันกลับมามีเหมือนเดิมได้อะมันก็จะยังพอที่จะไปได้แต่มันยากนะครับบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าคุณทำได้มันมีโอกาสที่จะมีโอกาสของความมั่นคงที่ดีจากไพ่1เหรียญเกิดขึ้น 1เหรียญเนี่ยเป็นตัวแทนของความมั่นคง1เหรียญเป็นตัวแทนของความมุมานะพยายามความอดทนนะครับการมีสติกับการใจเย็นนะไม่แบบว่าเอะอะก็มีปัญหาเอะอะก็แบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยครับเหมือนเราพยายามแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าพยายามประคับประคองตัวเองได้ดีอ่ะนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้นะครับเอาชนะปัญหานะเอาชนะอุปสรรคจาก1ดาบเกิดขึ้น1ดาบกับ1เหรียญมามันคือการเริ่มต้นคุณต้องตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตของคุณเพื่อเราจะได้คงบางสิ่งบางอย่างเอาไว้อย่างสวยงามนะครับเหมือนเราปลูกต้นไม้เราจะเอาหญ้าไว้ด้วยไหมเราก็ต้องถอนหญ้าออกถูกไหมครับดาบมันก็คือการตัดหญ้าออกนะครับส่วนต้นไม้ที่เราต้องการปลูกอ่ะมันก็คือ1เหรียญอันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะคือหญ้ามันก็เหมือนเปรียบเสมือนกับในเรื่องของวัชพืชมันก็เปรียบเสมือนกับในเรื่องของสิ่งที่รบกวนคุณนะ7ถ้วยเนี่ยมันคืออารมณ์มันคือความรู้สึกที่ฟุ้งซ่านความรู้สึกที่อาจจะดูจับต้นชนปลายไม่ถูกตัดสินใจไม่ถูกคิดไม่ได้นะครับมันเป็นอะไรที่เราดูเหมือนกับก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะครับ2เหรียญต้อง balance สมดุลอยู่เสมอๆนะครับอะไรแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้คือฉายให้เห็นภาพแล้วว่ามันถ้าเราอยากปลูกต้นไม้เราไม่ต้องการหญ้าเราต้องตัดหญ้าออกนะครับเพื่อให้ต้นไม้นั้นอยู่รอดสวยงามนะครับแล้วก็เติบโตได้อย่างสง่าผ่าเผยมันก็เหมือนกับความรักอะไรที่ไม่ใช่คุณตัดมันออกไปอย่าเอามาปนเพราะถ้าปนปุ๊บคุณจะทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณมันแกว่งแล้วก็ไม่ชัดเจนแบบนี้เป็นต้นถ้าเรายังเอาแก่นเอาเนื้อแท้ของมันจริงๆก็คือต้นไม้ที่เราต้องการเนี่ยมันจะยังคงไปต่อนะครับมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดในลักษณะของการเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีทำให้ออกดอกออกผลนะครับเจริญเติบโตเป็นถึง10เหรียญเห็นไหมครับไพ่มันต่อเนื่องไพ่มันร้อยเรียนเรื่องราวได้ขนาดนี้เลยนะมันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยคิดหรือตัดสินใจอย่างไรนะครับคุณก็ต้องมอบความรักให้กับต้นไม้ต้นนี้ก็คือเขานั่นแหละเพื่อที่เราจะได้มีความสุขความสมหวังเหมือนคุณกับเขาอาจจะได้รับการใส่ใจการ take care การดูแลกันและกันมีความคิดที่ไปในทางเดียวกันได้ดีขึ้นเป็นไพ่ soulmate เกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่เราจะหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆเพราะคุณอาจจะได้สิ้นสุดวิบากกรรมแล้วมันอาจจะทำให้เราสามารถที่จะกลับมาเป็นคู่กันเป็น soulmate ที่ดีต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันสำหรับใครที่เป็นครอบครัวส่วนใครที่ไม่ได้เป็นครอบครัวก็แปลว่า โดยภาพรวมนะครับพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องหรือความรักของคุณน่ะจะลงเอยกันนะครับมีความสุขความสมหวังร่วมกันที่ดีมีโอกาสจะมี commitment มีโอกาสจะมีการมั่นหมายมีโอกาสจะมีการแต่งงานกันเกิดขึ้นมีไพ่ The Empress เกิดขึ้นด้วย The Empress เนี่ยในตามตำนานไพ่บอกว่าได้แต่งงานกับ The Emperor นะครับคือเป็นภรรยาที่ดี คือหมายถึงว่าคุณจะเป็นชายเป็นหญิงเป็นเพศทางเลือกได้หมดเลย ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นหญิงเท่านั้นที่จะโชคดี คุณเป็นผู้ชายคุณก็โชคดีได้ คุณเป็นเพศทางเลือก คุณก็โชคดีได้ The Empress คือตัวแทนของเพศหญิงก็จริง แต่มันแปลว่าคุณจะมีความสุขความสมหวังที่ดีนะครับ ถ้าผู้หญิงแปลว่าตัวเอง ถ้าผู้ชายแปลว่าคุณจะได้ภรรยาที่ดี ถ้าเพศทางเลือกก็แปลว่าเพศตรงข้ามของคุณนะจะส่งผลให้คุณนั้นมีความสุขความสมหวังอย่างไพ่ใบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่มันเป็นไทม์ไลน์ต่อกันแล้วว่า โอกาสของความรักเนี่ยมันจะลงเอยนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีcommitment มีโอกาสจะมีงานแต่งงานงานมั่นหมายกันเกิดขึ้น ก็จะเป็นประมาณนี้ทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น พัฒนาขึ้นต่อยอดได้มากขึ้นทำให้ความรักนั้นมันลงเอยกันได้อย่างที่คุณต้องการนะครับเขาเรียกว่าอะไร successful นะครับ หรือว่าในเรื่องของ สิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบนี้เป็นต้นก็ยินดีกับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลด้วยนะครับ ว่าคุณกำลังจะมีโอกาสของความสัมพันธ์ที่ลงเอยกันได้อย่างดี แล้วก็พัฒนาในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ได้รับความชัดเจนที่ดีขึ้นด้วยสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ